สวัสดีครับทุกคนพบกับช่องสวนสวยในบ้านและไม้ฟอกอากาศอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแชร์วิธีที่ผมชำนะฮะต้นไม้นะครับ ซึ่งผมได้ทดลองทำดูนะครับ ซึ่งเหมาะกับคนไม่มีเวลาในการรดน้ำนะครับ แล้วทำการแยก ต้นไม้ออกมาชำนะครับ เป็นวิธีที่ผมได้ทดลองทำแล้วได้ผลนะครับ ก็อยากมาแชร์ให้ทุกคนได้ลองนำไปทำดูนะครับ สำหรับวิธีที่ผมจะแนะนำให้ทุกคนได้ลองทำนะครับ ผมได้ลองทำกับต้นนี้ฮะต้นพลูฉลุนะครับ ซึ่งผมได้มีการตัดเขาออกมานะครับ แล้วก็มาชำนะฮะนะก็ต้นเขาก็ติดนะครับ ไม่มีการเหี่ยว ไม่มีการเฉานะครับ ใบเขาก็ค่อนข้างสวยนะครับ สมบูรณ์เลยนะครับ ทุกคนนะ นี่เลยครับวิธีการทำของผมนะครับ ผมจะเอาน้ำใส่ในแก้วนะครับ แล้วก็ตัด ต้นนะฮะต้นพลูฉลุของผมนะครับชำลงไปในมะพร้าวสับล้วนนะครับ เสร็จแล้วก็ เอากระถางนะฮะใส่ลงไปนะฮะในแก้วที่เราเติมน้ำไว้นะครับ แค่นั้นเองนะครับนะฮะ น้ำก็จะดูดซึมขึ้นมาใส่ในมะพร้าวสับนะฮะก็จะทำให้มะพร้าวสับเนี่ยมีความชื้นอยู่ตลอดเวลานะครับ ก็จะทำให้รากของต้นไม้ของเราติดนะฮะ ก็เหมาะสำหรับคนที่ชำแล้วไม่มีเวลาในการรดน้ำนะครับ ก็ใช้เป็นวิธีนี้ได้นะครับนะง่ายๆนะครับนะต้นค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับ ต้นพลูฉลุต้นนี้นะฮะ แล้วก็ถ้าเราสังเกตนะครับ ถ้าน้ำอยู่ในแก้วลดลงนะครับ เราก็เติมลงไปเลยครับ เติมโดยการลดลงไปลักษณะนี้เลยนะคะฮะ ลดลงไปใส่ต้นไม้เลยนะครับนะแค่นั้นเองครับนะ แล้วเขาก็ค่อยๆดูดซึมขึ้นมานะครับนะ ถ้ามันเยอะไปนะครับ เราก็เอาน้ำออกนะครับ เอาน้ำออกนะครับ ก็เป็นวิธีการทำที่ผมได้ลองทำดูนะครับ ก็เหมาะสำหรับคนไม่มีเวลานะครับ ก็ลองนำไปทำดูนะครับ สำหรับพลูด่างธรรมดานะครับนะก็ค่อนข้างที่จะสวยนะครับ ใบก็ใหญ่นะครับ ก็ใช้วิธีการดูแลที่ผมได้ลงคลิปให้ทุกคนได้ลองนำไปทำดูนะครับนะใบเขาก็ค่อนข้างที่จะสวยนะครับ ลายใบดูนะฮะลายใบนะฮะชัดเจนเลยนะครับ สีสวยสีสดเลยนะครับนะก็ทำเสาให้เขาเลื้อยนะครับนะก็ลองทำดูนะครับ หรือใคร ไม่สะดวกในการทำเสานะครับ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามานะครับ ทางผมเองก็มีจำหน่ายเสาไม้เลื้อยอยู่นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนก็นำเทคนิควิธีนะครับ ในการชำต้นไม้อีกรูปแบบหนึ่งมาแชร์ให้ทุกคนได้ลองนำไปทำดูนะครับเผื่อเป็นทางเลือกสำหรับใครที่ไม่มีเวลานะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ